สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ เตือนชาวไร่อ้อยระวังด้วงหนามยาวยาวอ้อยนะคะ ก็คือเริ่มเข้าทำลายตั้งแต่ระยะเริ่มปลูกอ้อยก็ว่าได้นะคะ ก็ซึ่งช่วงนี้นะคะ สภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ มีฝนตกและก็ลมแรงในบางพื้นที่ อ้อยเป็นพืชที่ชนิดหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเกิดผลกระทบนะคะ จากสภาพอากาศดังกล่าว โดยอ้อยเฉพาะอ้อยปลูกใหม่และก็อ้อยแต่กอนะคะ โดยเฉพาะศัตรูพืชชนิดแรกที่ชาวไร่อ้อยต้องเฝ้าระวังนะคะ ก็คือด้วงหนวดยาวอ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวหนอนของด้วงนี้นะคะ จะเริ่มเข้าทำลายตั้งแต่ระยะเริ่มปลูกอ้อยเลย เจาะใส่เข้าไปกัดกินเนื้ออ้อยภายในท่อพันธุ์นั่นเองค่ะ ทำให้ท่อพันธุ์ไม่งอก หน่ออ้อยอายุ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ จะถูกกัดกินตรงส่วนโคลนที่ติดกับเหง้าให้ขาดออก ทำให้หน่ออ้อยตายนะคะ ก็คือแห้งตายไปเลยค่ะ เมื่ออ้อยมีลำ ลำแล้วนะคะ ก็เข้าทำลาย ทำลายของด้วง ด้วงหนวดยาวอ้อยนี้นะคะ จะทำให้กาบ กาบใบและก็ใบอ้อยแห้งตายทั้งต้นหรือว่าทั้งกออ้อยเลยนะคะหนอนที่มีขนาดเล็กจะกัดกินบริเวณเหง้าของอ้อย ทำให้ส่งน้ำและก็อาหารจากรากไปสู่ลำต้นและใบน้อยลง เมื่อหนอนมีขนาดใหญ่ขึ้นจะเริ่มเจาะใส่จากส่วนโคลนต้นนะคะ ขึ้นไปกินเนื้ออ้อย ทำให้ลำต้นเป็นโพรงเหลือแต่เปลือกลำอ้อยก็หักล้มและตายแห้งในที่สุดนั่นเองค่ะ จึงอยากให้ชาวไร่อ้อยระวังกันด้วยนะคะ สำหรับการป้องกันกำจัดด้วงหนอนยาวอ้อยเนี่ยนะคะ สำหรับอ้อยปลูกใหม่ให้ใช้วิธีผสมผสานก็ได้แก่ว-วิธีกลนะคะ ไถพรวนดินแล้วเก็บตัวหนอน แล้วก็ดักแด้ของด้วงออกไปนะคะ และจับตัวเต็มวัยของด้วงนี้นะคะ หรือเดินเก็บในแปลงอ้อยช่วงค่ำนะคะ ป้องกันก็คือเป็นการป้องกันชนิดหนึ่ง ป้องกันทั้งศัตรูพืชธรรมชาติหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ให้โรยเชื้อราเขียวค่ะ ก็คือเมตาไซไรเซียมนะคะ อัตรา สิบ กิโลกรัมต่อไร่ บนท่อพันธุ์พร้อมปลูกแล้วก็กลบดินค่ะ ส่วนในพื้นที่ที่มีการระบาดของด้วงหนวดยาวอ้อยนี้นะคะ อย่างรุนแรงก็ให้ป้องกันจำกัดนะคะ ก็คือด้วย คือสารเคมีนะคะ มีตามคำแนะนำชนิดใดชนิดหนึ่งก็อย่างเช่นชนิดน้ำพ่นสารฆ่าแมลงนะคะ สำหรับอ้อยระยะก็คืออ้อยระยะแตกกอค่ะ ถ้าพบหนอน อ้อยนะคะ แห้งตายให้ขุดนะคะ ก็คือสามารถขุดกออ้อยแล้วก็จับตัวหนอนแล้วก็ดักแด้ด้วงนะคะ ออกมาทำลายนอกแปลง เปิดร่องอ้อยโดยโรยเชื้อราเขียวนะคะ สิบ สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ให้ชิดกออ้อยแล้วก็กลบดินไว้นั่นเองค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ กออ้อยแตกกอก็ยังไงก็เฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยค่ะ